วิธีทำทุเรียนเผา เปลี่ยนทุเรียนสุกงอมนะคะ ให้มีรสชาติที่หวานขึ้น แล้วกลิ่นทุเรียนที่ว่าแรงๆ ยิ่งเป็นทุเรียนสุกงอมกลิ่นจะแรงนะคะ จะช่วยลดกลิ่นทุเรียนได้เยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะนำทุเรียนนะคะ มาเผากันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการเลือกทุเรียนที่นำมาเผานะคะ ในส่วนตัวของแค่เลเอง แค่เลคิดว่าทุเรียนที่นำมาเผาควรจะเป็นทุเรียนสุกงอม เพราะว่าทุเรียนสุกงอมเนี่ยเมื่อมันสุกงอมมากๆ มันจะมีรสชาติขมสักนิดนึงนะคะ ค่ะ และทุเรียนที่สุกนะคะ มันจะมีเมื่อเราเอามีดเคาะนะคะ มันจะเสียงดังโปร่งๆดังตุ๊บๆนะคะ นั่นแหละค่ะจะยิ่งสุกงอมค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ ลูกนี้ก็3โลกว่าเลยนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนรสชาติกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเผาทุเรียนกันเลยค่ะ แค่เลจะใช้เตาถ่านนะคะ จุดเตาถ่านในการเผาทุเรียนค่ะ ค่ะ ก็ทุเรียนที่แค่เลซื้อมาเผาวันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองทางภาคใต้นะคะ ช่วงนี้ทุเรียนออกเยอะเนาะ หมอนทองทางภาคใต้ก็ไม่แพงค่ะ วันนี้แค่เลซื้อมาโลละ80เนาะ เขาจะสุกมากนะคะ สุกงอมค่อนข้างเนื้อเละนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราจุดถ่านติดแล้วนะคะ เราก็นำทุเรียนลงไปเผาได้เลย ไม่ต้องรอให้ไฟอ่อนนะคะ เผาตอนที่ไฟแรงๆได้เลยค่ะ เพราะว่าเปลือกทุเรียนมันจะหนาไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้นะคะ ก็ค่อยๆพลิกเผาไปทีละแถบจนทั่วลูกได้เลยค่ะ กลิ่นมันจะเริ่มหอมแล้วนะคะ เนี่ยพอเริ่มเผาไปสักแถบหนึ่งนะคะค่ะ เมื่อเราเผาได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาออกมาผ่ากันได้เลยค่ะ การปอกทุเรียนเผานะคะ จะง่ายกว่าการปอกทุเรียนดิบอีกค่ะ เพราะว่าเปลือกที่โดนไฟนะคะ มันก็จะทำให้อ่อนเนาะ ปอกง่ายมากเลย ก็ปอกตามในคลิปวิดีโอของเคเลเลยนะคะ ผ่าให้ขาดครึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ทยอยปอกทีละพู กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ย อยากให้ได้กลิ่นจังเลยนะ กลิ่นหอมแต่ว่ากลิ่นไม่แรงเหมือนตอนแรกที่ว่าเราซื้อมาเป็นทุเรียนดิบเนาะ หลังจากที่เราผ่าเป็นพูแล้วนะคะ เราก็ใช้มือฉีกออกได้เลยค่ะ ฉีกออกได้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ เทใส่ถ้วยค่ะ ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าทุเรียนเผาเนี่ยเปลือกมันจะดำเนาะ เดี๋ยวเศษดำๆข้างนอกนะคะ จะติดเนื้อทุเรียนนะคะค่ะ ก็เวลาฉีกเนื้อทุเรียนก็ต้องระวังด้วยนะคะ ยิ่งฉีกออกมาแบบนี้ยิ่งหอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมละมุน กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ใครไม่เคยลองทานทุเรียนเผาก็ลองเอามาทำกันดูนะคะ รับรองจะติดใจค่ะ ค่ะ ในส่วนของรสชาตินะคะ รสชาติเนี่ยเขาจะหวานขึ้นมากเลยค่ะ อันนี้ 100% เลยนะคะ หวานขึ้นมาก กลิ่นที่ว่ากลิ่นมันแรงก็จะลดลงค่ะ ในส่วนของเนื้อนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆเนื้อครีมครีมค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยขึ้นเยอะเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับทุเรียนที่สุกงอมแล้วนำมาเผานะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ นี่ค่ะดูเนื้อค่ะน่าทานมากเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ